สรุปภารกิจวันนี้นะครับ พอดีมื้อนี้ตั้งใจมาว่าจะมา เอ่อ เมาส์นะครับร้านที่แบบว่า เป็นไทยบ้าน อยู่ตลาดนะครับ แล้วก็ให้เพิ่นแจกนะครับ พอดี มื้อนี้มันฝนตกเนาะเราก็เลยว่าจะมาถ่ายคอนเทนต์แหละฝนมันตกก็เลยบ่ได้เมานะครับก็ซอย ยายเมื่อกี้นี่แหละนิดนึงนะครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง และบันทึกเรื่องราวของผู้จัดทำขึ้นเพียงเท่านั้นอาจมีสาระบ่มีสาระบ้าง ก็ขอให้เข้าใจว่าบ่ได้มีเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหาย หรือมีความเข้าใจข้อมูลที่ผิดไปแต่อย่างใด หากมีวาจาผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ เตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาอะไรลูก มาถนนคนเดินในวันที่ฝนตก ไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ เราสิได้อิหยังแหน่ ใช่ไหม ดู โอ้ยเปียกหมดเลย
เอเล่เลย
เปียกเอเล่เลย เปียกไหมลูก
หลบร่มด้วย
เปียกไหมครับ เปียกนะครับ เปียกไหมครับ
หอมจังเลย
เปียกไหมครับ เปียกไหมครับ
หอมข้าวจี่จังเลย <laughs> อากาศ
กินไหม
กินน้ำลายเลย
กินไหมครับ ยายถึงไหนแล้วลูก
ยายนอน ถึงตลาดข้างบนแล้ว
ไหนยาย เอ้าคนเยอะเหมือนเดิมแล้วเด้ดิ
ฝนหยุดแล้วเนาะ
ฝนหยุด
มันหยุดเหรอ
คนก็เยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวกลับมา ดูคนเยอะแล้วนะหนูลูก ทำไมหลังฝนตก คนก็เยอะอยู่
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้
เราจะเดินสุดใต้ตลาดจริงๆเหรอแม่ มันเหนื่อยอยู่นะ
เดินไปหาแนวซื้อ สุดตลาดไปแล้วหอดไปหานี่จ้ะ
เหนื่อยเถอะวะ นี่เราอยู่ไหนเนี่ย นี่ถ่ายป้ายก่อน ถนนคนเดิน โซ่พิสัย ในวันที่ฝนตก ใช่ไหมลูก หลังจากฝนตก ก็
ของคนรวย ไปเหมาคนรวยเลยไปเหมาคนรวยเลย
ร้านผัก ร้านผักร้านนั้นเป็นยังไง ร้านผักร้านนั้นเป็นยังไง
ได้อยู่นะยายนะ
ใช่ไหม
ยายมีสองคนที่น่าสงสารมีตา
ที่เขาพูดกับเรา ที่เขาที่เขาพูดกับเราเนี่ยใช่ไหม
คนนั้นแล้วก็
ใช่คนนั้นไหม
ตากับยายอีกที่ขายผักบุ้งเดินนั้นนะน่าสงสารตาว่าซื้อผักซอยตาแน่ตาบอกงี้
คนไหนวะ
เอาเดินผ่านมาตากับยายนั่งอยู่สองคนนะน่าสงสารแกนะแกแกขายผักบุ้ง
เอาก็ขวามือไง คนที่พูดกับเราไม่ใช่เหรอแม่
ก่อนถึงนั่นอีกเห็นไหมที่ตาเรียกนะตาบอกซื้อผักซอยตาแน่นะ อันนั้นไอแม่คนนั้นนะเขาบอกซื้อผักซอยแม่แน่ซื้อซื้อซอยแม่แน่วางซีเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับมา
เหรอ
ไม่ใช่คนนั้น คนก่อนหน้านั้นอีกตากับยายแก่ๆนั่งอยู่ตาแก ตาแล้วสิแบบ เป็นยังไงบอกว่า ซื้อของซอยตาแน่ว่าไม่ใครซื้อเหล้ามั้ง
แก แค่ขายอะไร
ไอ้ผักบุ้ง กับหน่อไม้
อ๋อแกขายหน่อไม้
ใช่หน่อไม้กับผักบุ้ง
น้อยจะเอาไหมล่ะ
เอาก็ซื้อก็ไปให้คนอื่นไง
หมายถึง เอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้เรา เราซื้อดีกว่า ซื้อแล้วก็ให้เขาแจก หรือว่าซื้อแล้วเราจะเอาไปแจกเอง เพราะมิน ตอนนี้แม่จะซื้ออะไร
แม่จะไปซื้อทุเรียน
เอาหลบหลบจักรยานหน่อย
ซื้อทุเรียนแล้วก็ไปซื้อผักช่วยตายายอยู่ข้างล่างนู่นเห็นเขาขายเขาไม่ได้ขาย
แม่จะไปซื้อทุเรียน สรุปว่าเหมาเลยไหม
เหมาช่วยยายเลยสงสาร
ระวังหลบร่มหน่อยหลบร่มหน่อย
ยายเปียกหมดนะผักก็เปียกคนก็เปียก
ตอนนี้ ตอนนี้เฮา ได้หมายแล้วนะครับหมายที่จะไปซื้อแล้วนะครับ ตอนนี้แม่จะซื้อทุเรียน โอเค
ก็ได้ค่ะป้าเลือก
ซื้อเลย
หน่วยหน่อยกับมีป้าหน่วยงามๆ
แม่จะซื้อทุเรียน
หน่วยนี่บ่ค่ะ
ก็จะเอาเป็นลูกบ่
แล้วพ่อมึงให้เพิ่นนะ
ดูเนื้อไอ้นี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่
เอาหน่วยนี่
เปียกเปียกเปียก
ไปปอกให้หน่อย
มีดอยู่ในบ้านนะ
แล้วก็จะจอดเอารถอยู่
เออได้ได้ได้
แบบนะเดินขึ้นไปเมื่อกี้นี่คือ อ๋อ
ไหนร้านที่หมายนะ
ข้างล่างนั่นไงยายน่ะยายยังไม่ถึงรถเลย
ไหนยาย
นั่นไง
อ๋อ ตอนนี้ยาย
ลมเปรี้ยวๆนั่นไงยายนะ
ไม่ไหนไอ้ที่น้องอ้อยบอกว่าเราจะมาซื้อผักแกนะแกกลับแล้ว
อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหน
อ้าว
ไม่มี
กลับกันแล้วเหรอ
อ๋อ ที่แรกเราว่าจะลงมาซื้อผักใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อนู่นเหรอนู่นเหรอ
ใช่ใช่
ใช่แผงนั้นไหม
ใช่ใช่
แน่ใจ
ใช่
เห็ดอะไรเนี่ย
อืม
แกเก็บไปแล้ว
กำลังจะเก็บ
ถ้าสมมติ เราซื้อนะ แกจะเอาไปแจกใคร
ไม่รู้
กินไหมแม่นะ
หน่อยเป็นตะปัน
ไปแจกโลด
เฮ้ยไม่ไม่รู้จะแจกให้ใครวะ แต่ว่าก็อยากให้ ว่าจะซื้อช่วยตาแกอยู่นะเนี่ย
เอาสิช่วยตากันเลย
ผักบุ้งไหม
ซื้อเลยเอาไปแจกคนงานอยู่บ้านก็ได้ <laughs> เอาไปแจกคนแถวบ้านก็ได้
ผักบุ้งไหม
เอาเลยครับสิบครับ
เอาผักบุ้งนี่แม่
สิบบาทกำละ
อืม
เอาจ้าตาเอาสองกำเหลือซ้ำนี่ว่ะ
เดี๋ยวตอนนี้
จ้าเอานี่ละจ้า
โอเคครับ
ไม่กินอยู่ปีนึงอะไรเฮ็ดบักไงเลย
ป้า
คอนซ้ำ
แม่นอยู่หรอครับ
สิบบาทจะมาให้หลายแท้
เอารถ ตำรถ
<laughs> ย่ามฝนบ่ครับคือแถม
เอาถือไปเอาจกเอาเงินให้ตากัน
โอ้
โอ้บ้างก็ได้บ้างได้ได้ตายาย
วางวาง น้องไม่ไปหาเองบ่ครับนี่คือปลูกครับ ป้าดคือได้หลายแท้นี่
จืดเลยหา
อืม ขายจังไรครับนี่
ถุงละเก้าบาทสามถุงห้าสิบโล ไปหมกไปแจงไปหยังก็ได้ ต้มยังจืดคนละ
หนึ่งสองห้าสิบ
อันนี้เอานี่นอนแน่นอนไปกินกับตำบักหุ่งนี่นี่เอาค่ะเอาซอยให้ตามสูงนี่ยาย
ห้าสิบ สามถุง
จับแต่ละ
โอเค หาน้ำอีหยังครับนี่คือหาได้หลายเลยครับนี่
โอ้มันเกิดอยู่น้ำมัน
มันอยู่ในป่าหนามพุ่นน่ะมันเป็นหนามเลยมาเห็น้
มา โอ
เป็น
หกเจ็ดสิบบาท
อ่ะแม่ไม่ต้องทอดหรอกให้หมดเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
อยู่บ้านไหนน้องก็ได้เห็นหน้าอีก
ผมอยู่นี่แหละครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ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  ไป เราก็ ไม่รู้ จะซื้ออะไรนะครับ ใช่ไหมวันนี้ฝนตกลูก ใช่ฝนตกคนก็กลับบ้านหมดแล้ว
กลับบ้านเยอะแล้ว
วันนี้ ที่ได้
นี่สิ่งที่ได้
สิ่งที่ได้ ผัก
แต่ว่ายายนี่เดินรอบสองรู้เนาะ
ใช่ โอ้ยไฟกำลังสวยเลยนะนี่ลูก มันถ่ายไม่ได้เนาะ ก็สรุป ภารกิจวันนี้ สรุปภารกิจวันนี้นะครับ พอดีมื้อนี้ตั้งใจมาว่าจะมา เอ่อ เมานะครับร้านที่แบบว่า เป็นไทยบ้าน อยู่ตลาดนะครับแล้วก็ให้เพิ่นแจกนะครับพอดี มื้อนี้มันฝนตกเนาะเขาก็เลยว่าจะมาถ่ายคอนเทนต์แหละฝนมันตกก็เลยบ่ได้เมานะครับก็ซอย ยายเมื่อกี้นี่แหละนิดนึงนะครับถ้าอาทิตย์นี้นะครับเฮา เอ่อบ่ได้เฮ็ดกะอาทิตย์หน้านะครับก็สิได้เจอกันอีกที่นึง
มาลูก
กะเดี๋ยวซอยเบิ่งนะครับว่าสิมาซื้ออีหยังไว้แล้วก็แจกนะครับ กะจังไดกะกะฝาก กด
ลูกขยักนะ
ไลค์
จะตัด
กดแชร์เนี่ยนะครับสำหรับเพจ สุรศักดิ์สตอรี่นะครับพยายามสิมาถ่าย คอนเทนต์เกี่ยวกับตลาด ถนนคนเดินนี่นะครับ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับเฮ้ยลูกสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับหันมาหน่อยลูกสวัสดีครับเอา
พอเราต้องหมดกัน
ว้าย
ลูกก็ลื่นเริงเชียวอ๋อเขาร้อนนะเนี่ย